ประกันเหมาจ่ายแบบสุขภาพนะครับ ประกันชั้น 2
ทำไมอ่ะชั้นหนึ่งไม่ได้หรอทำไมต้องขึ้นไปชั้นสองเลยอ่ะ
มาดูกันแล้วกัน
เหมาะกับใครเหรอคะ
และเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตัวอย่างกรณีที่1ครับสำหรับคนที่มีประวัติอยู่แล้วนะครับผมหรือมีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะครับ และมีกรมธรรม์ฉบับเดิมคุ้มครองอยู่แล้วครับรายละเอียดครับ
จะบอกว่านอกจากคนสองกลุ่มนี้แล้วอ่ะคนที่เขามีประกันสังคมหรือว่ามีสวัสดิการของบริษัทไง
อ๋อ
เขาก็สามารถที่จะมาทำตรงนี้ได้เนอะ
ครับ
อย่างคนที่มีประวัติเนี่ยคำว่ามีประวัติคืออะไรอย่างสมมติไปตรวจสุขภาพ
สุขภาพประจำปี
มันก็จะมีผลมาเนอะว่าเป็นแบบคอเลสเตอรอล
คอเลสเตอรอลความดัน
ความดันอะไรอย่างเงี้ย
ว่าอะไรว่ากันไปครับ
มันมีอยู่แล้วแต่ว่า
แต่เขาไม่ได้ admit ถูกไหมเขาไม่ได้ป่วย
ใช่เขาไม่ได้ป่วยไงหมอก็แค่แบบมีแล้วนะมันเป็นแบบนี้แล้วนะ
เกินค่ามาตรฐาน
แต่ที่เนี่ยการที่มีประกันเดิมอยู่แล้วฉบับเดิมเนี่ยเขาอาจจะทำก่อนที่จะมีประวัติพวกนี้
ขอเป็นตัวอย่างตัวเลขแล้วกันนะครับสมมติว่าฉบับเดิมเนี่ย10 ปีแล้วนะครับเพิ่งมาตรวจเจอที่พูดมานะครับปีที่5นั่นคือเป็นหลังทำประกันครับประกันฉบับเดิมคุ้มครองครับ
แต่ฉบับใหม่เนี่ยมีแล้วไง
ครับ
เป็นแล้วเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยอาจจะถูกยกเว้น
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
หรืออย่างบางคนที่เมื่อกี้บอกว่าออฟฟิศเขามีสวัสดิการให้
ครับ
เขาบอกว่ามีงบให้สำหรับค่ารักษาพยาบาลปีละ 50,000 สมมติ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาตัวเนี้ยไปช่วยเป็นทัพเสริม
ครับ
เนอะ อย่างกรณีที่สองค่ะเขาก็บอกว่าเขาทำแก้เคล็ด เพราะเขาเพราะอะไรอ่ะเขาคิดว่าเขาจะไม่ป่วยเว้ยแล้วเขาก็เพื่อว่าโอ้ยไม่ป่วยหรอกยังไงก็ไม่ป่วยหรอกจะทำกันไว้แล้วกันกันเหนียว
ครับ ครับ
เหมือนเป็นยันตกลงกรมธรรม์หรือเป็นยัน
มีนะคนแบบนี้มีนะครับ
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วอันนี้เคยเจอนะจากประสบการณ์เนี่ยเขาบอกทำไว้เหอะทำไว้จริงๆแล้วค่าใช้จ่ายฉันจ่ายเองได้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยจ่ายเบี้ยมาประมาณ
ครับ
20,000 กว่า
ครับ
แต่ว่าเคลมได้ทีแสนกว่า happy แล้วก็เลยเปลี่ยนจากแบบเดิมมาเป็นแบบเหมานั่นเอง
ครับ หรือว่าอาจได้ยินนะว่าประกันรถนะครับก็ต้องต่อนะเพราะเดี๋ยวไม่ต่อเดี๋ยวรถชนเนาะเนี่ยเป็นต้น
อย่างนั้นเลย
กรณีที่3ครับคืออยากได้ประกันสุขภาพนะครับผมแต่ไม่อยากจ่ายแพงนั่นเองครับเลยต้องมาซื้อประกันชั้น2ครับ
ก็เหมือนเราถ้าเราจะซื้อประกันรถชั้นหนึ่งเนี่ยคือครอบคลุมทั้งหมดเนาะแต่เบี้ยมันก็จะแพงถูกปะเบี้ยมันจะสูงอ่ะ
ใช่ ถูกต้อง
ก็เลยหลบมาซื้อประกันชั้นสองเพราะฉะนั้นอยากได้เหมือนกันเหมาจ่าย
ครับผม
แต่ไม่อยากจ่ายแพง
ใช่
มาซื้อประกันสุขภาพชั้นสองกัน
กรณีสุดท้ายครับผมว่าเป็นไฮไลท์มากแล้วคุณจิตครับช่วยแนะนำหน่อยครับ
ใช่เลยอันนี้คือกรณีที่ว่าไม่ต้องนอนนะแต่สามารถเคลมได้เหมือนกัน
เหรอ
เพราะว่าอะไรอย่างว่าเมื่อก่อนเนอะถ้าเกิดว่ามีการล้างไตฉายแสงเคมีบำบัดพวกเนี้ยต้องนอนนะแอดมิดถึงจะเบิกได้
ครับ ครับ
แล้วสมัยก่อนอะยามุ่งเป้าไม่มี
ครับ
ตอนนี้มีแล้ว
ครับ
ซึ่งตัวนี้ก็คือเป็นการรักษาเกี่ยวกับพวกโรคมะเร็งนะคะที่คนเขานิยมกันแต่ค่าใช้จ่ายสูงมาก
ครับ ครับ จริง
เพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะไม่นอนก็เบิกได้นั่นเอง
ครับ ประกันชั้น2ก็จ่ายด้วย
มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็คุ้มแล้วนะเอาจริง
โอเคผมก็ว่าอย่างนั้นนะเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขรายละเอียดกันนะครับเพื่อเห็นภาพนะครับเรามาดูตัวเลขเลยดีกว่าครับผู้หญิงอายุ40นะครับทายเลยครับว่าเหมาจ่าย5ล้านค่าห้อง
นะ
3,000 นะครับผมประกันชั้น1เท่าไหร่คุณจิต
โอ้20,000กว่านะ
20,000 นิดๆนะครับผมแล้วประกันชั้น2ครับคิดว่าจะเหลือเท่าไหร่ครับ
20,000 หน่อยๆสมมติครึ่งหนึ่ง10,000ได้ไหม
โอ้โห เหมือนรู้นะครับเหมือนเตรียมไว้ครับ 9,000 กว่าบาทนะครับผม
โอ้ my god
อีก step นึงนะครับจาก 5 ล้านเป็น 15 ล้านนะห้อง 3,000 เป็น 6,000 บาทนะครับผมประกันชั้น1นะครับ 23,000 กว่าบาทนะครับอายุ40นะครับประกันชั้น2จะเหลือเท่าไหร่ครับ
โอ้มันต่างกันแค่ประมาณ 3,000 เมื่อกี้มัน 9,000 ก็ต้องประมาณ 3,000 ก็ประมาณ 12,000 ไหม
เอารู้อีกแล้วนะครับผม 12,000 บาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวรายละเอียดเรามาดูเพิ่มเติมอีกทีครับเรามาเฉลยกันครับว่าประกันชั้น2ครับตกลงมันคืออะไรกันแน่ครับอธิบายเพิ่มเติมเลยครับ
ก็จะบอกอย่างนี้ค่ะว่าเราก็ต้องมีส่วนร่วมในความรับผิดชอบค่าใช้จ่ายก่อน
ครับ
อย่างสมมุติว่าคนที่เมื่อกี้เนอะเขามีประกันเดิมค่ะก็ให้ประกันเดิมจ่ายไปก่อน
ครับ
นะหรือคนที่มีสวัสดิการบริษัทก็ให้สวัสดิการบริษัทจ่ายไปก่อน
ครับ ครับ
แล้วเราก็ค่อยมาจ่ายทีหลังอย่างในตัวอย่างตัวเลขในตารางเมื่อกี้ค่ะก็คือ
ครับ
50,000 บาท
ครับ
ซึ่งจริงๆตรงนี้มี 30,000 50,000 แล้วก็ 100,000 นะคะอันนี้ก็คือสามารถเลือกได้เนอะก็ไปดูว่าของเดิมตัวเองมีอะไรบ้าง
ครับ เรียกเป็นภาษาประกันว่า deduct นั่นเองนะครับแต่เรียกเป็นภาษาแบบเข้าใจง่ายนะครับเหมือนประกันรถนะครับก็คือเป็นประกันมีค่า excess นั่นเองเหมือนกับประกันรถนั่นเองครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้ที่บอกว่าเบี้ยมันถูกเนอะถ้าเกิดว่าเบี้ยถูกแล้วเราไม่มีส่วนร่วมตรงนี้ด้วยเลยอ่ะคืออันตรายมากเลยนะ
ครับ
เพราะว่าไม่รู้บริษัทจะอยู่ได้ยังไง
ครับ
ในเมื่อเก็บเบี้ยแค่ 9,000 แต่ว่ารับผิดชอบตั้ง
ครับเพราะไม่งั้นก็
15 ล้านอย่างเงี้ย
ไม่มีใครทำประกันชั้นหนึ่งถูกไหมครับ
ใช่ก็ไม่มีใครเลือกที่จะทำชั้นหนึ่งเพราะว่ามันจ่ายแพง
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือแฟร์ๆกันนะ
ครับผมสรุปนะครับประกันชั้น2นะครับคือประกันตัวเสริมนั่นเองครับ
เราอยากได้ประกันสุขภาพเหมาจ่ายหลักล้านในราคาไม่แพงเนาะเบี้ยเริ่มต้นก็คือแค่หลักพันต่อปี
ครับ ถูกต้อง
เนาะอันนี้มันก็สามารถที่ทำให้เรามีประกันสุขภาพเหมาจ่ายหลักล้านได้ละ
ถูกต้อง
โดยอาศัยว่าเราจะต้องมีส่วนร่วมในความรับผิดชอบส่วนแรกซึ่งความรับผิดชอบส่วนแรกนี้เราก็จะได้มาจากประกันฉบับเดิมที่มีหรือสวัสดิการที่ตัวเองมีอยู่แล้วนะ
ถูก ใช่ประกันสังคมเป็นต้น
หรือแม้กระทั่งคนที่คิดว่า ฉันไม่มีหรอกแต่ฉันอยากจ่ายเบี้ยถูกๆแต่ได้เหมาจ่ายเยอะๆ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นช่วยบริษัทรับผิดชอบค่าใช้จ่ายส่วนแรกไปก่อน
ครับ
คุณก็จะมีประกันสุขภาพเหมาจ่ายหลักล้านได้แล้วนั่นเอง
ใช่ครับผมแล้วที่บอกครับฟอกไตล้างไตเคมีบำบัดก็จ่ายด้วย
นั่นแหละ
ถูกต้องเลยนะครับผมแล้วก็ตัวรายละเอียดตัวเต็มนะครับดูได้นะครับใน Health Fit DD นะครับด้านล่างในคอมเมนต์นะครับแบบทดสอบนะครับใต้คอมเมนต์ด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับผมคลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับผมขอก็ดูคลิปนี้นะครับไม่ว่าจะมีประกันชั้น1หรือประกันชั้น2นะครับขอให้เก็บสุขภาพสำเร็จนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย